และตอนนี้เราอยู่กันที่ ความน่าทึ่งของโรงเรียนแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนเอกชนแต่ทุกอย่างที่นี่ฟรีนะฮะคุณผู้ชมค่าเล่าเรียนก็ ค่าอาหารก็ ค่าหนังสือก็ ค่าชุดนักเรียนล่ะ ที่ทุกอย่างฟรีขนาดนี้นั่นก็เพราะมาจากสิ่งนี้ครับคุณครูใหญ่ที่นี่ครับได้ทำห่อหมกและนำไปขายนะฮะกลายเป็นรายได้เพื่อนำมาจุนเจือนักเรียนเหล่านี้จนได้รับการขนานนามว่า
คุณครูห่อหมกหรือคุณครูใหญ่บุปผาชาติหมุนสาแห่งโรงเรียนวิชาวดีตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งที่มาของฉายาคุณครูห่อหมกนี้ก็ได้มาจากการที่ครูใหญ่ลงมือทำห่อหมกขายเพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายแทบทุกอย่างในโรงเรียนแห่งนี้ครับซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเล็กๆที่ไม่เหมือนโรงเรียนเอกชนทั่วไปเพราะโรงเรียนนี้ให้เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทครับวันนี้คุณวิกเตอร์จะพาเราไปทึ่งกับเรื่องนี้ว่าทำไมเป็นถึงคุณครูใหญ่แต่ต้องมาลงมือทำห่อหมกขายและต้องทำอะไรอีกหลายหลายอย่างมากมายขนาดนี้ครับ
ผมเดินตามกลิ่นเข้ามาเลยนะฮะเจอกำลังเห็นคุณครูกำลังทำห่อหมกอยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้คือเป็นห่อหมกอะไรฮะ
ห่อหมกปลาช่อนค่ะแต่มีปลากรายเนื้อปลาช่อน
อันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ปลาช่อน
ค่ะนี่ลูกชิ้นปลากรายแล้วก็อันนี้เนื้อปลากรายค่ะและถูกด้วยค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นปลากาย โหน่าจะอร่อยน่าจะอร่อยราคาถูก
กระทงละ
10 บาท
10 บาทค่ะ <chuckles>
กระทงหนึ่ง
ก็คืออันละ 10 บาท
อันละ10 บาทเฮ้ยถูกมากอ่ะจริงๆซื้อไป
ค่ะ
2-3 กระทงข้าวเปล่าหนึ่งก็อิ่มแล้วนะ
ใช่อิ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
อิ่มแล้วนะใส่เลยครับคุณครู
ค่ะค่ะ ตอนนี้ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ
เป็นห่อหมกที่เครื่องแน่นนะฮะหัวกะทิก็อย่างดีใส่แบบไม่อั้นเลยโอ้โห
<laughs>
ใจดีจริงๆคุณครู <laughs>
ค่ะ
ห่อหมกที่ทำก็มีทั้งห่อหมกเนื้อปลากรายครับแล้วก็เนื้อปลาช่อนและก็ยังใส่ลูกชิ้นปลาเป็นลูกๆหน้าตาน่ารับประทานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของห่อหมกโรงเรียนวิชาวดีครับนำโดยคุณครูใหญ่ผู้ริเริ่มและก็มีคุณครูกับเด็กๆนักเรียนมาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือแบบนี้ทุกวันครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะพบคุณครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนี้แล้วไปที่ห้องพักครูแอร์เย็นๆแล้วก็แม่ประทานโทษครับไม่เจอครับต้องมาหาท่านที่โรงครัวรับรองได้เจอแน่นอน
นี่ครับห่อหมกโรงเรียนวิชาวดีนี่ฮะของผม ไม่กล้าพูดเลยอายเขา
วันนี้จะอร่อยหรือไม่อร่อยลองชิมดูนะคะฝีมือครู
ผมรอ
บุภาค่ะ
คุณครูใหญ่ชวนมานานแล้วครับโอ้โห
<laughs>
ห่อหมกนะฮะ10 บาทเท่านั้นพอดีคำราคาน่ารัก
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
ประเสริฐดีแท้ คุ้มมากคุณผู้ชมสุดยอดอร่อย10 บาทเองนะฮะ
10 บาทค่ะ <laughs>
นี่แถมเงินที่ได้ก็ได้ช่วยเด็กๆอีกต่างหาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมนูอาหารไทยที่ง่ายกว่าห่อหมกเนี่ยมีเยอะแยะไก่ทอดขนมปังเยอะแยะมากมายทำไมถึงเลือกทำห่อหมกฮะคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะก็อดีตนะคะที่สถานีรถไฟปากน้ำโพของเราเนี่ยนะคะก็มีห่อหมกแม่หอมหวนชื่อดังมากใครนั่งรถไฟผ่านไปผ่านมา
อ๋อ
ก็จะมากินห่อหมกแม่หอมหวนเนี่ยค่ะก็เลยเอาสัญลักษณ์ของสถานีของเราเนี่ย
ครับผม
เอามาทำ เพื่อเป็นการที่รื้อฟื้นอาหารท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
ที่เคยมีและเมืองเราเป็นเมืองปลาก็เลยจะเอาปลารสเด็ดปากน้ำโพเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม
มาช่วยกันทำ
ปลาน้ำจืดนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณครูบุปผาชาตินะครับวัย 73 ปี เป็นครูโรงเรียนวิชาวดีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 ครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์และก็ภาษาไทยนะครับ จนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของโรงเรียนแต่งตั้งให้เป็นคุณครูใหญ่ และเมื่อได้เจอกับเหตุการณ์สะเทือนใจที่เด็กคนหนึ่งขโมยข้าวกลางวันไปให้แม่ที่ป่วยหนัก จึงตั้งปณิธานว่าไม่ว่าจะขาดแคลนงบประมาณเพียงใดก็จะต้องเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆให้อิ่มท้องให้ได้จึงเป็นที่มาของการทำห่อหมกขายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 ครับ ตั้งแต่นั้นมาครับทั้งนักเรียนทั้งลูกค้าตั้งฉายาให้ท่านว่าคุณครูห่อหมก ตอนนี้ห่อหมกร้อนๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับก็ได้เวลาที่จะนำออกไปขายที่ตลาดปากน้ำโพโดยมีเด็กนักเรียนบางส่วนนะครับขออาสามาช่วยขายด้วยเป็นภาพที่ชาวบ้านและคนตลาดคุ้นชินและก็จะช่วยกันอุดหนุนจนหมดแทบทุกวันครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าห่อหมกที่นายวิกเตอร์ช่วยคุณครูใหญ่ทำในวันนี้จะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยหรือเปล่าอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ห่อหมกวิชาวดีจ้าห่อหมกวิชาวดีจ้า
ห่อหมกวิชาวดี 60 บาทครับรับห่อหมกไหมครับ รับห่อหมกไหมจ๊ะ
ครับ
โอ้ นี่ฮะคุณครูกล่องนึงอ่ะส่งเลยน้องๆบรรจุเลย
กล่องนึงเหรอคะ
ร้อนๆเลยนะครับคุณพี่เพิ่งทำเสร็จเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ขอบคุณครับกินให้อร่อยฮะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพของคุณครูใหญ่นะฮะที่มาอยู่ตลาดหิ้วห่อหมกขายคุณผู้ชมเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยนะฮะปกติซื้อเป็นประจำอยู่แล้วหรือเปล่าครับห่อหมกเนี่ยฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีเพิ่งเห็นมาเนี่ยเพิ่งเจอเดินผ่านเนี่ยค่ะ
ทราบมาก่อนหรือไม่ครับว่าห่อหมกพวกนี้เนี่ยรายได้ที่นำไปเป็นค่าเล่าเรียนให้กับน้องๆทราบไหมฮะเป็นฝีมือของคุณครูใหญ่ทำเองเลยนะช่วยเหลือน้องๆอันนี้คือซื้อเพราะว่าอยากทานอยู่แล้วหรือว่า อยากจะช่วยเหลือครับ
อยากช่วยเหลือด้วย
ทั้งสองอย่างเลย
เมื่อกี้ซื้อห่อหมกกี่ห่อครับ สองครับสองกล่องสองกล่อง
ซื้อมา6ห่อค่ะ ถ้าคุณครูมาก็จะซื้อทุกครั้งที่เขามาค่ะ คุณครูเขาทำเองค่ะ เพื่อเอาไปเลี้ยงให้เด็กๆที่อยู่โรงเรียนนะคะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนช่วยครูด้วยค่ะ
ช่วยครูด้วย
ใช่ค่ะ
ราคา 60 บาทค่ะ
แพงไหม
ไม่แพงนะคะ ถูกมาก รสชาติอร่อย แล้วก็ช่วยครูด้วยค่ะ
ครูแบบนี้หายากไหม
ยากค่ะ น้อยมากนะในยุคปัจจุบันนี้ น้อยมาก
นี่คุณผู้ชมแห่หมดเรียบร้อย ไม่ใช่อยู่ในนี้
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว คือผมจะบอกว่าฝาหม้อยังร้อนอยู่เลย <laughs> วันนี้ครับ เราขายห่อหมกไปได้ทั้งหมด 1,780 บาท เกือบ 1,800 เล็งกันให้ดีๆนะฮะคุณผู้ชมห่อหมกโรงเรียนวิชาวดีหมดเร็วมาก แต่ถ้าเกิดใครโชคดีอาจจะได้ทานนะฮะกล่องละ 60 บาทเท่านั้น
แต่นอกจากจะทำห่อหมกขายเพื่อหารายได้ช่วยเหลือค่าอาหารกลางวันและค่าใช้จ่ายต่างๆในโรงเรียนแล้วนะครับและยังมีโครงการดีๆในโรงเรียนอีกมากมายครับที่นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับทางโรงเรียนแล้วยังช่วยปลูกฝังจิตสำนึกและการฝึกการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพในอนาคตให้กับนักเรียนได้นำไปใช้จริงอีกด้วยครับ
ทุกก๊อกเนี่ย น้ำมันหยดไหม นะคะแล้วเวลาให้อาหารนะลูกนักเรียนต้องเกลี่ยอย่างนี้ด้วยนะคะกับอาหารไก่จะไม่กินอาหารซ้ำซากลูก ต้องเปลี่ยนออกไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ทั้งหมดนี้มีไก่ประมาณกี่ตัวฮะ
100 ตัวค่ะ
100 ตัว
ค่ะ
ออกไข่ได้ประมาณกี่ตัวฮะ
82แล้วเนาะตอนนี้80กว่าฟองแล้วค่ะแต่
80 กว่าฟองแล้วต่อวันใช่ไหมที่ได้เลย
ค่ะยัง ค่ะค่ะ
คุณครูใหญ่ตื่นมาก็จะมาเตรียมอาหารตอนเช้าให้กับนักเรียนค่ะ เพราะว่าอาหารทุกเช้าเนี่ยนักเรียนจะต้องมารับประทานที่โรงเรียนนะคะ นอกจากทำการสอนแล้วก็ต้องมาเตรียมอาหารกลางวันอีกนะคะ เตรียมอาหารกลางวันแล้วก็เตรียมห่อหมก
โรงเรียนหนูพยายามที่จะส่งเสริมด้านอาชีพมากกว่า คือเขาจบออกไปแล้วเขามีอาชีพเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยก็ยังมีนะคะอาชีพทำน้ำยาปลูกผักทำห่อหมกได้ เลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยจ้ะ คือสิ่งสำคัญตอนนี้อยากให้ครูใหญ่ดูแลตัวเอง อยากให้ครูใหญ่ดูแลสุขภาพ สิ่งที่อยากจะบอกคืออยากให้ครูใหญ่อยู่กับพวกเราไปนานๆ อยากให้ครูใหญ่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด
คุณครูบุปผาชาตินะครับท่านมีความตั้งใจที่จะทำทุกอย่างให้นักเรียนตลอดช่วงชีวิตที่ยังเหลืออยู่ยอมสละเวลาและความสุขส่วนตัวทำเพื่อเด็กนักเรียนเท่าที่จะมีแรงทำไหวนับว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติที่น่ายกย่องมากๆรายการไทยทึ่งขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้นักเรียนไปอีกนานๆเลยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่น่าทึ่งมากจริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าการขายห่อหมกเนี่ยจะสามารถนำเป็นรายได้นะฮะนำมาจุนเจือให้กับน้องๆเหล่านี้ได้เรียนหนังสือนะครับคุณครูใหญ่ครับสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะมาช่วยเหลือสนับสนุนน้องๆเหล่านี้รวมไปถึงโรงเรียนนี้เหมือนกันมีช่องทางอะไรบ้างครับครูใหญ่เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ถ้าจะเป็น เงินทุนที่จะช่วยเหลือก็มีบัญชี
ครับ
ของโรงเรียนอยู่ค่ะถ้าจะเป็นสิ่งของก็บริจาคได้ส่งทางไปรษณีย์ได้ แล้วเป็นวัตถุดิบอะไรก็ได้ค่ะ ที่มาช่วยเหลือน้องๆช่วยกันนะคะ
ร่วมกันมาช่วยเหลือน้องๆได้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมรักคุณครูใหญ่ไหม รักมากไหม